สวัสดียามเช้าทุกคน มื้อนี้พาทุกคนไปยามเบ็ดกบเนาะ สวัสดียามเช้าทุกคน มื้อนี้พาทุกคนไปยามเบ็ดกบเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศฝนกำลังริน กำลังลงเม็ดปิดปล่อยเนาะทุกคน มันสิได้จักโตไหม บรรยากาศเช้าๆแน่เนาะทุกคน บางนี่บ่มีโตเนาะ เพอฝนตกเราบ่ได้ใส่ในอัน ในหนองเราใส่แถวอันโคก ฝนมันตกหลายเนาะทุกคนเพราะว่ากบช่วง เฮามันเยื่องมันขึ้นนี่ก็บ่ได้เนาะทุกคน มันเดือนแจ้งเดือนบ่ออกเดือนเนี่ยแต่เนี่ยแล้วพาทุกคนมาเบิ่ง วิถีชีวิต ซอกอยู่หากินอยู่บ้านนอกบ้านนาฮะ นี่แหละทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ยามเบ็ดกบ ใช้ชีวิตชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนา หาเช้ากินค่ำ อืม โอ้ ยังบ่ถือเนาะทุกคนยังบ่ทันเห็นโตเนาะทุกคน สามหลัง สี่หลังแล้ว ตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะทุกคน พายุเข้า นี่เห็นโตแล้วทุกคน จึกดินเดียวๆนี่เนาะทุกคน กบช่วงนี้มันอาจจะบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะนี่ มันยัง เนาะทุกคน เดียวๆได้ละหนึ่งแต้มเนาะทุกคน ไปต่อ หลังที่ ดำไร่ดำนากันแล้วแน่ ทุกคนเพิ่นเริ่มแล้วหลายแล้วเนาะ อาจสิบ่ถึงร้อยก็แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละทุกคน ช่วงดำไร่ดำนาแล้วนะ ข้าพเจ้าก็ดำแล้ว เฮาก็แล้วในทิศสองทิศนี่แหละทุกคน เฮาก็แล้วในทิศหนึ่งนี่แหละ ประมาณทิศหนึ่ง เลยมาใส่เบ็ดกบ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องลองเบิ่ง วิถีชีวิตชอกอยู่หากินตามบ้านนอกบ้านนา หาก็พอได้กินแหละทุกคน มาใส่เบ็ดสามสิบกว่าหลังว่าสิได้จักแต้ม บ่ได้ใส่หลายเนาะ บ่ได้ใส่ขายคือเพิ่นคือเขาเนาะ พอได้กินยามมื้อเช้าป่น ต้มแกงส่ำนะทุกคน นี่แต้มที่สองมาอีกแล้วทุกคน นี่เนาะ นี่เนาะทุกคน แต้มที่สอง ตึ๊บ ตึ๊บ ฮึบ อ่ะ ตัวนี้ใหญ่แน่จักหน่อยเนาะทุกคน ไป สองแต้มแล้วทุกคน บางบ่มี คันฝนรินนี่สิถืกดีเด้เนาะทุกคน เฮาใส่แล้วก็ฝนมันริน กบมันสิออกมาแต่ดอน ใส่เปล่าแถวตีนดอน สิออกมาแต่ดอน สิออกมาหากินขี้กระเดือน ออกมาหาเหยื่อกิน อืม แต้มที่สามนะทุกคน จึ๊บ แต้มที่สาม หลุดนะทุกคน หลุด ไป ไปต่อ ใส่ใส่นี่แหละ หลง เขียดนะทุกคน <laughs> แต้มที่สี่คือเขียดนะ ก็มาคนเดียวกับทุลักทุเลแน่นอนครับจับกล้องนะทุกคน แต้มที่ห้าทุกคนนี่ครบเนาะ จึ๊บจึ๊บครบ อันใส่หลายๆก็ได้หลายเลยทุกคน ส่วนหลายก็เจ้าสิ ใส่หลายๆเบ็ดเป็นร้อยเรือเจ็ดแปดสิบลังนี่ ได้เรือกินแล้วเจ้าก็ไปค้ำไปขาย พอได้ใส่ ซื้อน้ำพริกแป้งนัว ส่วนเราบ่ได้ใส่ขายเนาะ ใส่แต่พอได้กินเนาะ พอได้อยู่ได้กิน นี่นะทุกคน เอาบรรยากาศ วิถีชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนา หากินหาอยาก ยามหาเห็ดก็หา ยามเห็ดออกก็หาเห็ดเนาะทุกคน ยามนี้ก็ต้องใส่เบ็ดเลี้ยงชีพ ใส่เบ็ดพอได้อยากได้กิน แต่ แต่ว่าเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะทุกคน สิพาทุกคนถ่ายลงให้เบิ่งว่าอยู่บ้านเฮาแต่ละมื้อแต่ละมื้อได้เฮ็ดหยังได้กินหยังเนาะทุกคน นี่ทุกคน นี่ก็ป่าหน่อไม้เนาะทุกคน หน่อไม้หันหลายเนาะทุกคน บ่ บ่ได้หาตุนไว้ก็ได้หน่อไม้อยากหามาหากะโลด ป่าหน่อไม้หลายเนาะ เอาเข้ามาป่ามันก็สิมืดๆแหน่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่ทันมีขีดตะเวนบ่ทันขึ้นเนาะ เขียดเนาะทุกคน จบ มีสำนีเนาะทุกคนเบิดละ ไปใส่ ยาบิดฮะ ยางู โอ้ถือของใหญ่ได้อีว่าแต่ละมื้อไปดาม
มาก็ได้มาใส่
ใส่ใส่ห้องนี่บ่ โอ้ ไปทุกคนกลับแล้วนี่ ได้ประมาณนี้แหละหาหกตัว ออกจากนี้ก็จะเราสิไปยามมองนี่เนาะทุกคน ไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ เพราะยามมื้อเช้าเรา ตื่นขึ้นมา เราได้เฮ็ดไว้หลายอย่างเนาะได้ใส่เบ็ดได้ใส่หมอง แต่เบ็ดเราใส่บ่หลายปานใดเนาะทุกคนเราสิไปยามมองเนาะ พาทุกคนไปยามมอง ฝนตกแห้งน้ำมันขึ้นนะนะทุกคน แต่ว่ามันขึ้นบ่หลายมัน อ่าง ที่ว่าน้ำซีมันแตกแกงออกมาเนาะทุกคน น้ำซีน้ำแม่น้ำใหญ่เนาะมันสิมาท่วม แต่ว่ามันขึ้นมาบ่หลายบ่ทันหลายเนาะทุกคนช่วง เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเนาะนำกัน ไป ส่วนนี้กลับก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนไปยามมอง นำกันเนาะ อ่าตอนนี้เราก็ได้ออกจากเที่ยงแล้วนะทุกคน ล้างหน้าตาเนาะ ไปพาทุกคนไป ยามมองเรือยามดังนะทุกคน บรรยากาศตรงไหนตรงนั้น ตอนนี้เราก็เลยออกมาจากเที่ยงแล้วหลังจากยามเบ็ดแล้วเนาะทุกคน มันให้พาไปเบิ่ง ยามมอง มองขึ้นฟ้าขึ้นฝนท้องฟ้ากำลังขึ้น ฝนกำลังลงมิดปิดปอดปิดปอดนะทุกคน ไปติดตามเบิ่งติดตามชมกันนะทุกคนว่าสิได้บ่ มาเอาเลยเนาะทุกคน นี่ มาใส่นี่ใน พายในหัวน้องนี่เนาะทุกคน เพราะว่าน้ำมันนั่งขึ้นมาในนี่น้ำมันเต็มมาใส่มองดังหนึ่งนี่นี่ ว่าสิ เป็นจะได้เนาะไป นี่ทุกคนมอง มาใส่แต่ละปีแต่เก่ากับ พอได้อยากได้กินอย่างนี้ทุกคนปลาเค็งมันขึ้นมาอย่าง ไป ลุ้นนำกันเลยว่าสิได้สิมีโตบ่ นี่ทุกคน ปลาตาใส โอ้ยจับของคนเดียวนะทุกคน มาคนเดียวฮอนด้าบ่มานำ เฮากางไว้แต่ว่านี่เนาะตอนกลางเฮาบ่ได้มาถ่ายเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนโอ้กระปู <laughs> เห็นแต่ซากอันนี้ปลาเค็งเนาะทุกคน โอ้ยปลดยากเลยวะ ทุลักทุเลขนาดเนาะทุกคนเพราะว่า มาคนเดียวบ่จักสิ ปลดปลาบ่จักสิจับโทรศัพท์บ่จักสิถ่ายรูปเนาะ เละเลยตัวนี้ปู ปูกิน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเดะทุกคน อ่ะพาทุกคนเดี๋ยวไปเฮาสิไปตั้งไว้ก่อน ยามไปก่อน ปู ปูปู นี่ก็ปู นี่ ปลาตะไสเนาะทุกคน อันนี้บ้านเฮาเอิ้นปลาตะไสปลาขาว อันเป็นหม้องน้อย มีแต่ปูคน ถือตัวใดอีปูกินเบิดเลย นี่ปลาเค็ง พอได้ปลดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราสิหาหม้องวางของไว้ก่อน อืมตัวนี้ตัวใหญ่เนาะทุกคน อืมตัวนี้ตัวใหญ่ นี่เขาใส่อยู่ในด่างหนึ่งเนาะทุกคนแต่ว่าน้ำมันขึ้นแล้วแหละ ใส่อยู่นี่เอาใส่หม้องห่างนี่นี่เนาะทุกคน เดี๋ยว ให้ทุกคนเบิ่ง ตอนปลดก่อน เดี๋ยว หาแนวลักทุเรขนาดนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่า เห็นหรือบ่
รู้สึกว่า
ฮะ เออเห็นอยู่ เป็นไดล่ะ เป็นไดล่ะ พี่ถึงเนาะอยู่ลุมเนาะ
เสียงมาลุไป
ปลาตะไซนี่ล่ะ บ่ถือว่าปลาดุกอยู่ลุม หืม มองมองไงบ่ทันยามอยู่คือจังเห็นอยู่ดอกอันนี้โปมองโปนี่
ใช่ใช่มองไง
นี่แหละตีนพายนี่ ที่ตกอยู่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะครึบเลยเด้อ โอ้ยหมดแดงกินโทรศัพท์ทุกคน